ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้กับทางน้องพารวยค่ะมื้อนี้พามาต่องวดพ่อชัยเนาะค่ะงวดที่แล้วเก้าศูนย์เข้าเต็มๆเนาะค่ะ
ผมเสียแล้วผมก็เลยไปกิน โอ้เสียดายผมลืมนะ ผมลืมผมลืมนี่เลย
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
ผมลืมนี่เพราะว่ามัน
ค่ะเดี๋ยวไปให้พ่อเพิ่นจับปิงปองให้อีกเลยค่ะ
เกี่ยวพ่อ
แม่น อัน
ไอ้ผีมาแน่พอ
อันสิบสี่ผมก็เขียนไว้วงกลมไปพร้อม
เออ
บักสองหนึ่งสองหนึ่งสี่บอกนะ
สองหนึ่งสี่
นั่นแหละผมวงกลมไปพร้อมนะ
ลืมเลขเจ้าของเลย
โอ้
ลืมหมดทั้งอันนี้แล้วนี่
โอ
ลืมหมดทุกอย่าง
้
ผมลืมมีเหรียญของเสีย
ว่าค่าเกี่ยวเขาเนาะ
แม่ผมเกี่ยวเขา
อืม
ตัวช่วงนั้นผมเกี่ยวเขาอีดีช่วงเลขออก
ครับ
เกี่ยวตรงมือเลขออกพอดีพอดีเลยไอ้ที่รถเขาไปเกี่ยวให้นะ
อืม
รถไปเกี่ยวมันนัดหนังนัดหลังบนรถก็ได้ ก็เลยไปตรงมือนั้นธรรมดาผมเกี่ยววันที่สิบสี่สิบห้าหมดมัน
ครับ
ไปเกี่ยวให้ผมวันที่สิบหกบาทนี่
อืม
เว้ยก็เมาจะเข่าเลยที่ลืมบ่คิดพอยังเลย
เอาคือพ่อเด็กเนาะพ่อ
บ่บ่คิดพอเลย
จับได้แท้ๆเนาะ
นอนหนหน้าพูนแล้ว <laughs> นอนโปเขาพุ่น บ่เสียดายอยู่อันที่หลานสาวมาเลี้ยงเพิ่นมื้อเช้าแกถึงเลขหลายเด้อหลานสาว
โอ้ถือตัวใดพ่อ
อันเก้าศูนย์นี่
พ่อร้านพ่อบอก
แม่น
งวดนี้มันได้หรอบ่
ผมบอกแกเอาอยู่แกว่าอันบ่แม่นซั่นนี่อายอัน แกว่าอัน ตอนเลี้ยงเขาก็ต้องเลี้ยงเพิ่นจะจะบอกเขาบ่ต้องเอาขอเพิ่นต่อย่ามไอ้สิขอก็ตั้งหากแกบอกผมบอกแกอยู่ดิ
ครับ
บอกว่าคือบ่เอาอันต่อเพิ่นแนวนี้ บ่อายอันบ่เอาว่าซั่นย่ามเลี้ยงเลี้ยงเพิ่นธรรมดาเฮาสิเอาจังค่อยบอกกันใหม่จังซี่นะ
อื
หลานสาวนั่น
ม
มันอยู่บ้านน้องสนายพุ่น นั่นเป็นได้ผัวน้องสนายเป็นพ่อผัวเป็นพี่บ้าน
มื้อนี้แล้วสิให้พ่ออั่นจับไข่ ขอผ้าขอปูละมื้อนี้มื้อนั้นแม่นแม่น
วันนี้แล้วผมสิบ่ลืม
นี่นี่นี่ของพ่อนี่
เนี่ยจังหวะนี้เนี่ยโอ้ยนี่แม่นี่แม่นี่แม่
เออ นะโชว์โชว์โชว์หน่อยครับพ่อ
โตได้พ่อตัวใดตัวใดคะ
นี่นี่
นั่นนั่น
เออโอ
อ่าวงกลมให้พร้อม
้ยวงไว้ให้พร้อมเนาะค่ะหันมาทางพี่
เว้ย
โอ้
พ่อหันอีกจักหน่อยนานค่ะต่องวดกันเลยนะคะ
นั่นเด้ เสียดายอยู่ยังว่า
คุณพ่อล่วงไหให้
พ่อ ครับผม โอ้นี่นะครับพี่พ่อจับไหนะครับผม
อืม
วงกลมพร้อมนะครับศูนย์เก้า นะครับผม
ค่ะ พ่อหันมาทาง
อืม
เสียดายเสียดายยังวะ
โอ้ยเสียดายนะพ่อเนาะ
แม่นผม
ขวดนี้พ่อต้อง
ธรรมดาผมจับผมซื้อของเพิ่นอยู่นี่
ค่ะ
อืม
ผมจับผู้เดียวผมก็ซื้อของเพิ่นอยู่บัด มันเป็นน้ำสิ้นหม้ออย่างนี้ สำหรับผมจับผู้เดียวผมก็ซื้อของเพิ่นอยู่แต่บางงวดมันผมยอมรับเลย
อืม
ลืมหรือเปล่า
ว่าได้ซื้ออีหลี
ลืมค่ะพ่อเนาะ
ผมก็เสียเพิ่นอยู่นี่ผู้คน เพราะผมอยู่นี่เนาะผมก็ นับถือเพิ่น
งวดนี้เอาไหมพ่อ
แต่ยังว่ากัน
งวดนี้เอาไหม
ก็สิว่าอยู่ดอกเอาไหม แต่ว่ามีมีมื้อก่อนนี่มีคนเห็นอยู่กงโพแขกมาเที่ยวนะ
ค่ะ
ก็เจ้าเหลียวมาตั้งแต่สระ
อ่า
เอาลงก่อนก็ได้พ่อ
ก็เจ้าเหลียวมาจากสระกันมาก็เจ้าเหลียวเห็น ก็เจ้าเฝ้าแลนมาเบิ่ง
ผู้ใดค่ะพ่อ
แขกเพิ่นมาเที่ยวมันก็บ่รู้เนาะ
อืมอืม
เพิ่นมาเที่ยววัดสามณี
มาเที่ยวเพิ่นเหลียวเห็นมาซั่นเพิ่นว่าเนี่ยอยู่ไอ้ข้างกกโพนี่เห็นบ่งามโพเนี่ย
อืม
เพิ่นเหลียวเห็นเพิ่นรีบฟ้าออกมาเบิ่ง
เห็นอะไรพ่อ
เห็นเรียกนี่แหละ
ตัวใดพ่อ
โอ้
โอ้
อันสองห้า
สองห้า
แม่น
โอ้เพิ่นว่าเห็น
แม่น เพิ่นเหลียวมันจะไก่เพิ่นเห็นว่าซั่นเพิ่นอยู่สระพุ่นนี่เพิ่น
ค่ะ
พ่อเห็นบ่บัดนี้
โอ้ยผมบ่ได้เห็นเพิ่นแล้ว
ครับ เห็นตัวเดียวบอกพ่อ
เออเห็นตัวเดียวเพราะว่าซุ่มอยู่นี่ก็เห็นเนี่ยพวกกรรมการอยู่เนี่ยคือมันจะเฮ็ดไอ้บุญกับเทียนก็เจ้าเจียมงานเจียมของมัน
ค่ะ
ก็เจ้าถามกันบึนๆอยู่
สองห้าตัวเดียวนี่
แม่น
โอ้
อันนี้อันนี้แขกเพิ่นมาเที่ยวนะคือจะเพิ่นมาเที่ยวนี่นะ
อืม
สองห้าตัวเดียวบ่ค่ะ
แม่น เพิ่นเลี้ยวเห็นถึงกกโพวันนี้เพิ่นบ่ได้เห็นอยู่นี่
ค่ะ
อืม
อยู่กกโพนี่ข้างหลังนี่
เดี๋ยวเห็นเลขใช่ไหมพ่อ
เพิ่นเพิ่นมา
แม่นเดี๋ยวเห็นนี่
สองห้าเน้นๆเลย
มากราบ
แม่น
โอ
เพิ่นบ้อกให้ฟังอยู่
เมื่อมื้อใดคะนี่
เมื่อก่อนนี่แหละ บ่แม่นเมื่อวานนี่เมื่อก่อน
หลังเลขออก
หลังเลขออกแล้วนี่ใช่ไหม
แม่นหลังนี้ออกถูกครับ
แสดงว่าสิมางวดนี้
มันต้องแม่นกว่านี้ล่ะเอ้ผมก็คือว่ามัน คือไก่กับหาศูนย์แท้จะว่า
โอ้
<laughs> มักมักห้าศูนย์บอกว่า
โอ้ยเรียกกัน กันเขาว่ามีศูนย์มันก็ต้องเชียร์เขาอยู่ดิมันหลายเนาะกันทีละมันโมกันผมก็เปิดตลอดเนาะ
ค่ะ
อืม
อืม
ตื่นขึ้นมาบ่เห็นอหย่างนี้ผมนอนอยู่ในห้อง ต้องจับเศร้าเศร้าโทรศัพท์โลด
โอ้แต่แต่ว่าแต่ว่าแขกคนที่มาเที่ยวเนี่ยเห็นตัวเลขที่ศาลเนี่ยสองห้านี่
เบิ่งแนวเดียว แม่นแม่น
โอ้น่าอัศจรรย์นะพ่อเนาะ
เดี๋ยวมาเห็นติ
เอาไอ้ ก็จะเห็นหลายคนอยู่เพิ่นที่นั่งหัวยิ้มเปื่อยๆอยู่ไอ้งามงามนี่เห็นบ่งูเนี่ยเพิ่นนั่งอยู่หั่นผู้เพิ่นเห็น
โอ
ครับ
้
ยามเพิ่นเห็นเพิ่นดีใจเลยเพิ่นนั่งยิ้มเปื่อยๆเพิ่นเพิ่นผู้ก็จะสอนให้ฟังเนาะ
ครับ
โอ้
ผู้เพิ่นสัมผัสได้ก็บ่ก็บ่รู้
เห็นเห็นเป็นปู่โคตรเนี่ยบ่
แม่น
นั่งยิ้มเป้ยๆอยู่ง่าไม้นี่
แม่น แม่นอยู่งามนั่นตั้งหลัง
เห็นเป็นปู่โคตรนั่งยิ้ม
แม่นเป็นผู้
ยิ่งลูกเลย
เนาะ
คนนี่ล่ะผู้คนนี่
โอ้
ไอ้ไอ้อ๋อมันยุ่งเทพมันมาเลี้ยงเพิ่นเนาะใครจะละสามร้อย สี่ร้อย
ครับ
มันเลี้ยงเพิ่นปั๊บ แกสิเหลียวเห็นเลย
อืม
สัมผัสกับแกได้เงินไม่สาม
สองห้าตัวเดียวนะครับงวดนี้
อันนี้เพิ่นบอกว่าสองหามันนี่เพิ่นเพิ่นเหลียวเห็น
โอ
นักท่อง้เที่ยวเขามาเที่ยว
ครับ
โอ้ที่เพิ่นเคยมาแก้บนแล้วก็เหลียวเห็นปู่แม่นบ่
เขาเคยเห็นไหม
ได้สองห้าตัวเดียวเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ที่คนไหนที่เห็นนี่ ก็เจ้าผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นได้เคยมา บ่นเพิ่นไว้บ่แต่ว่าเพิ่นไปอยู่คู่สา
ค่ะ
อืม
คู่สาเพิ่นเหลียวเห็นมาแต่เพิ่นว่าเพิ่นฟ้าวแล่นมา
ค่ะ
มาออกมา ย่างออกมาเบิ่งแล้ว ก็เจ้าถามกันก็ว่าได้ตัวเห็นตัวใดก็ว่าสองห้า
อืม
ตัวแดงเลยอะพ่อ
อันแดงดำผมก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะ
อ๋อแต่ว่าเห็นสองห้าเลย
แม่น อันเลี้ยงเลขผู้คนนี่เรียกว่าแดงว่าดำตรงกันเห็นเป็นตัวเลข
โอ้
เนี่ยอันผู้คนมันเพิ่นสิให้นี่ บ่เกี่ยวกับแดงนี่
พ่อลองขอจับไข่เบิ่งดูว่าสิตรงกับเพิ่นเห็นบ่
โอ้มื้อนี้บ่
จ้า
ครับ
ค่ะ
ให้พ่อจับให้คืองวดที่แล้ว
เอาได้คือกันผมบ่ได้ว่านี่ผมก็มักอยู่แนวนี้อยู่เนาะ
ค่ะ
จ้า
<laughs> ล่วงต่อเลยพ่อ
อันแต่ก่อนผมผมขายลอตเตอรี่ซ้ำตัวเอาไปทีละ สิบใบบ่ต้องเจ้าของ
<laughs> เออพ่อขายฮอดลอตเตอรี่ติเด้
แม่นเดี๋ยวนี้ผมเศร้าแล้ว ก็ที่เศร้าจริงผมเห็นงานหลายอย่างผลเนี่ยอันนี้ไอ้
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าอาจจะเป็นการเป็นงานนี่มา
ครับ
ผมก็สิว่างไปหันผมบ่ได้อยู่ในโซ่นี่ผมบอกรถบอกแขกบอกไปไทยมานะ
อืม
ผมสิถิ่มแผงไปผมก็มันก็บ่แน่นอนเนาะแผงเนาะ
ครับ
ถ้าเสียมันเสียผมก็ขาดทุน
<laughs>
เดี๋ยวผมสิตกให้นะ
ครับผม
ค่ะค่ะ
ผมกราบเพิ่นขึ้น ของมาแล้วเนี่ย
ครับ
ผมผมนับมันก็ได้
อือ
หนึ่งสองสามสี่ หก
มาแล้วครับ <laughs> สาม
โอ้สาม
สามเนาะค่ะ
สามนะครับตัวแรก
แปด
อืม แปด
แปด
ห้า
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 โอ้
สามแปดห้า
โอ้สามแปด
สาม
แปดห้า
ห้า
แปดห้า
นะครับผม
สามแปดห้านะคะ
สามแปดห้านะครับ ถ้าสองตัวไม่มีเหรอครับพ่อ
สาม
เอาเอาเอานี่ก้อนหรือเดี๋ยวพร้อมกันเอาสองตัวเอานี่ก้อนท้ายนี่ก้อนหรือจะพร้อมกัน
พร้อมกันก็ได้ค่ะ
พร้อมกันเลยก็ได้พ่อ
ผมไม่รู้จะท้ายนี่ก้อนสินี่
โอ้สามแปดห้าครับผมจดไว้แล้วครับพ่อ
เดี๋ยวไปแล้ว
ครับผม
เอาจดเอาก็ได้
ต่อไปสองตัว
อันนี้สองตัวนะครับผม
อันนี้สองตัวนะคะ
อะไรเลยหกคือเก่าวะ
หก
หก
หกนะ
ครับ
หกครับผม
โอ้ค่ะ
กันจีล่างเป็นหก เอาคือจังซี่
หกแปด
หกแปด
แปด
โอ
แปด้
เอาบนก้อนหัวล่างก้อน
เป็นยังค่ะพ่ออันเพิ่น
บอสจะมาเลี้ยงให้นี่ไหม
โอ้สิเลี้ยงให้บ่ได้
ครับ
จะเอาบนล่างเลยค่ะเรียงไว้เลย
อืมมันเลยจะเข้ากันนั่นนี่
สามแปดห้าแล้วก็หกแปดนะคะ
อืมสามแปดห้าแล้วหกแปดแล้วก็สองห้า
ลองหาเลขกันเขาเห็นอยู่ทึ่ง ต้นโพศาลปู่โคตรนะคะ
สามแปดเป็นวันที่แรก
ค่ะสามแปดห้าค่ะพ่อ
จังสี่ป่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ
ผมว่ามันแบบนี้ล่ะ
นี่นะครับผมก็จับปิงปอง
สามแปดห้า
สามแปดห้านะคะครั้งแรกสามตัวบน
ทางจากพ่อชัยนะคะเนาะ
สามแปดห้าค่ะ
เลขงามนะคะเนาะ
พอได้สามแปดห้านะครับผม
ค่ะ
ค่ะสามแปดห้านะคะ ค่ะ
ได้เลยครับพ่อ
วันนี้
หกแปด
หกแปด
ค่ะ อันนี้เป็นล่าง หกแปด
แปดหกหก
ค่ะหก
หกแปด
แปดเนาะค่ะ
หกแปด
นะครับล่าง
มาหา
แปดหก
หกแปด
คุณพ่อ
นะคะ
แปดหกนะครับ
หกแปด
ได้ที่วัด
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพ่อชัยเนาะค่ะงวดที่แล้วก็เข้าเก้าศูนย์ค่ะงวดนี้ต่องวดให้เลยนะคะทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำด้วยจ้าค่ะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ